คนคนนี้เป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งเนาะโลกส่วนตัวสูงเป็นคนติดๆนะคะบางคนศึกษาธรรมะหรือบางคนชอบอยู่คนเดียวแต่เขารู้สึกว่าผูกพันกับคุณคุ้นเคยกับคุณนะคะรู้สึกเหมือนมีความเป็นเนื้อคู่หรือของคุณเนี่ยเป็นรักต่างวัยกันด้วยนะ เขารักคุณมากๆเลยนะถ้าคุณมีปัญหาการทะเลาะกันคุณรู้ไหมหลังจากที่เขาทบทวนกับตัวเองอะทบทวนแบบถามใจตัวเองแบบ ละเอียดแล้วนะคะคำตอบที่ได้คือเขายังมีความรักคุณอยู่และอยากกลับมาหรืออยากคืนดีหรืออยากให้ความรักของคุณกับเขากลับมา เขารักคุณมากๆนะคะแต่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแสดงออกน้อยด้วยความที่เป็นคนนิ่งๆนะคะเก็บความรู้สึกเก่งนั่นเอง เขาเนี่ยอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของงานอาจจะเป็นคนบ้างานนะคะอาจจะไม่ค่อยเน้นในเรื่องของความรัก หรือเขาเคยผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักมามันก็เป็นธรรมดาที่เขาจะเปิดใจยากนะคะแล้วเขาก็เลยแบบว่าเผลอทำตัวไม่น่ารักใส่คุณนะคะเนี่ย หลายครั้งที่เขาทำให้คุณเสียอกเสียใจเรารู้นะว่าคุณเองเสียใจมากๆเขาไม่ได้ทั้ง10ดาบ3ดาบแต่คุณรู้ไหมเขาก็เสียใจไม่แพ้คุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอ่านจากตามหัวข้อคลิปเลยเนี่ยเขารักเธอเขารักคุณมากกว่าที่คุณรู้เนี่ยจริง เขาเนี่ยนิ่งเขาอาจจะไม่ค่อยพูดหรอกไม่เคยบอกคุณหรอกหรืออาจจะบอกคุณน้อยแต่คุณนะคือคนที่เขาวางแผนไว้แล้วว่า เขาอยากมีความสุขสมหวังกับคนคนนี้คุณคือคนคนนั้นเลยนะคือเขาแบบอยากจะทำให้มันถูกต้องนะคะอยากจะเข้าแบบให้เข้าพิธีทางศาสนาแต่งงานหรืออยากจะให้ผู้ใหญ่ยอมรับแต่เขาอยากให้มันอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมวัยที่เหมาะสมถ้าคุณเป็นเรื่องราวของรักต่างวัยเนาะ เขาอยากให้มันลงตัวมากกว่านี้ในหลายๆเรื่องอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารักคุณมากกว่าที่คุณรู้จริงๆค่ะประมาณนี้นะส่วน คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะใครอยากดูดวงส่วนตัวทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ